มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์สามแรงนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์มือสอง ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผ่านการ โอคอนแล้วนะฮะผมก็จัดการให้เรียบร้อยอันไหนไม่ดีผมก็จัดการให้เรียบร้อย ผมจะเปิดราคาไปเลยนะครับในในนี้นะฮะผมจะเปิดราคาไปเลยเปิดไปอยู่ที่ มาครับมา สวัสดีครับช่วงเช้าๆ วันนี้เดี๋ยว พอมีเวลานะครับพอดี ผมจะมาประกอบนะครับอันนี้เป็นมอเตอร์มือสองของที่ร้านผมที่จะ สร้างขึ้นมาเพื่อจะมาวางขายนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันมอเตอร์มือสองของทางร้าน ทำไมถึงว่าถึงผมกล้าการันตีว่าใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผม แก้ไขแล้วทำเองทุกกรณีนะครับแล้วก็ผมจะ อันไหนที่ทำไปแล้วผมก็จะแจ้งนะครับอันไหนที่ แบบไหนอาการแบบไหนนะครับแต่ว่า แต่มิซูนะครับแต่ตัวนี้มิซู อันไหนผมจะทำผมจะแจ้งรายละเอียดหมดนะครับแต่ผมราคาของผมก็ค่อนข้างจะสูงกว่าท้องตลาดนิดนึงแต่ซื้อไปใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะครับมามาดูตัวนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับผมได้มาค่อนข้างจะเยินนะครับภายนอกเยินแต่ภายในโอเคนะครับ ภายนอกก็จะมีกล่องอันเนี้ยหาเสียแตกนะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ capacitor อันเนี้ย เอ่อโดนถอดออกไปนะครับโดนถอดออกไปผมก็เลยทำการเปลี่ยน capa เนี่ยครับอันนี้ยังไม่เดิมแล้วนะ capa จะไม่เดิมแล้วสองลูกนี้จะไม่เดิมหัวสายไม่เดิมนะครับ ฝากล่องก็ไม่เดิมแต่มอเตอร์เดิม ขดลวดทองแดงเดิมๆนะครับมาดูครับเนี่ยครับ ขดลวดทองแดงเดิมๆไม่มีการพันนะครับและขดลวดดูยังเลี่ยมนะครับสีลวดไม่ไม่เกรียมนะครับสีลวดไม่เกรียมสีลวดยังสดใสอยู่นะครับแล้วก็ผมได้ทำการเปลี่ยนสายเส้นที่อ่าตอนที่เขาโยนมากับการที่แบบ ที่เขาได้มานะครับโยนมาแบบเหมาเหมามานะครับแล้วผมไปได้มาก็ค่อนข้างจะยับเยินนะครับอันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนสายให้ใหม่อะไรใหม่แล้วนะครับลูกปืนนิ่มกริบเลยนะครับ แล้วก็มีฝานี้แตกนะครับนี่ครับฝานี้แตกผมก็ทำการเปลี่ยนขึ้นมาใหม่ตอนแรกผมว่าจะไม่ทำสีนะครับ เพราะว่าจะไม่ทำสีจะเน้นให้เดิมๆแต่พอดีมันฝามันแตกแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนนี้ด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวสาดสีให้มันดูสวยงามนิดนึงแต่การันตีได้ว่า มอเตอร์ตัวนี้ ยังไงก็ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบคุณภาพขดลวดนะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพขดลวดนะยังสวยมากเลยนะครับยังดีมาก ก็ เดี๋ยวผมก็จะประกอบนะครับประกอบเสร็จแล้วก็ทำสีแล้วก็เดี๋ยวมา ประกอบกันแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดราคากันท้ายคลิปแล้วกันโอเคเนาะเดี๋ยวผมไปประกอบก่อนโอเค มาหลังจากเราทำสีกันเสร็จแล้วเราก็มา ดูรายละเอียดครับ <coughs> ก็ ตัวนี้ อย่างที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้นแล้วว่าผมจะทำการสาดสีหน่อยนะเพราะว่า ได้ ทำการมันถลอกเยอะแล้วมัน มันค่อนข้างที่จะดูไม่ดีนะครับก็เลยสาดสีนะครับ ตัวนี้ก็อย่าง เหมือนเดิมนะที่บอกไว้คลิปต้นๆเลยก็ ตัวนี้ลวดเดิมๆนะครับลวดเดิมๆแต่นะครับ ลวด ลวดทองแดงเดิมนะครับการใช้งาน ดูจาก ลวดนะก็อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมได้เปลี่ยนหัวสาย นะครับเปลี่ยนหัวสายเปลี่ยนคาปานะครับ เปลี่ยนกล่องนะครับเปลี่ยนกล่องของคาปานะครับเพราะว่า ตอนที่ได้มานะครับ ก็ธรรมดานะครับของพวกนี้จะโยนนะครับจะโยนแล้วจะจะบุบจะบี้จะสายเสยถลอกหมดครับ ก็ <coughs> ตัวนี้ เดี๋ยวผมพามาดูก็ผมได้สาดสีทำสีเรียบร้อย ก็จะมีนี่ประมาณนี้นะครับกล้องซูมเข้ามาดูนะครับ ก็ฝาตัวนี้จะมีเป็นรอยเคาะหน่อยนะครับ แต่ไม่มีผลอะไรนะครับข้างในยังข้างในหน้าคอนตรงคอนแทคดีหมดนะครับ สาดสีไปเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเพาเพลนิ่มนะครับเนี่ย ลูกปืน ลูกปืนเสียงก็ใช้ได้ครับนิ่มดีครับผม ฝาฝาตัวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเพราะเดิมมันบี้มานะครับ ก็ไม่มีตำหนิตรงอื่นนะครับนอกจากตรงนี้ ไม่มีตำหนิอื่นนะครับเพราะว่าอันไหนที่มันไม่ดีก็ได้แก้ไขให้หมดแล้วนะฮะก็ซื้อไปใช้งานได้เลยไม่ต้องเสี่ยงนะครับไม่ต้องเสี่ยงว่าใช้งานได้หรือเปล่าไม่ได้หรือเปล่านะฮะแต่ ก็สุดท้ายแล้วนะ มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์สามแรงนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์มือสองใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผ่านการ โอฮอนแล้วนะฮะผมก็จัดการให้เรียบร้อยอันไหนไม่ดีผมก็จัดการให้เรียบร้อย ผมจะเปิดราคาไปเลยนะครับในในนี้นะฮะผมจะเปิดราคาไปเลยเปิดไปอยู่ที่ ราคาเปิดที่ หกพัน บาท นะครับเพราะยังไงตอนนี้ราคามอเตอร์มิตซูสามแรงนะครับหมื่นขึ้นนะครับหมื่น up ขึ้นอยู่แล้วนะครับหมื่นก็อย่างน้อยถ้าถ้าร้านนอกๆก็ประมาณ หมื่นสองพัน แล้วนะครับ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน ประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้ ก็ซื้อไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่แต่ว่าเป็น body มันก็จะต่างกับของใหม่หน่อยนะครับแต่กำลังกำลังใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนคาปาให้ใหม่อะไรให้ใหม่หมดนะครับเปลี่ยนใช้ดีนะครับเปิดอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับหรือว่าผ่านเข้ามาดูที่ร้านก็มาดูได้นะครับตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีเวลาออกไปหานะตัวนี้ก็เหลืออยู่ตัวนี้ตัวเดียวลวดเดิมนะครับลวดเดิมคำว่าลวดเดิมเดิมแน่นอนนะครับ ไม่เคยผ่านการพันลวดมาก่อนแล้วก็ การผมโอฮอนให้ใหม่หมดนะครับโอเคนะถ้าท่านใดสนใจสนใจก็เข้ามาดูได้หรือทักเข้ามาสอบถามได้นะครับว่า มาคุยมาต่อรองกันได้ว่าจะส่งให้หรืออะไรให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทักเข้ามาได้นะครับ ว่า จะเอาแบบไหนสนใจแบบไหนนะครับถ้าราคาโอเคตกลงกันได้ ถูกคอกัน จบได้จบไปเลยนะครับเพราะว่าของใช้งานได้นะครับประหยัดต้นทุนไปตั้งครึ่งครึ่งนะครับดีกว่าไปซื้อของใหม่นะฮะ <coughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวช่างตั้มมีมอเตอร์มือสองแล้วมีอะไรดีๆนะครับจะเอามา ทำคลิปลงไว้ให้ดูกันนะครับว่า ว่า สนใจหรือไม่สนใจนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ช่างตั้มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่างตั้มด้วยนะครับสวัสดีครับ